ฮัลโหล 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 Friday ค่ะ Today มายุรี cooking แกงเขียวหวานนะคะ you know แกงเขียวหวานค่ะ ก็จะเป็นหมูติดมันเนาะ มะเขือพวง ใบโหระพา แล้วก็อันนี้สำเร็จมาแล้วนะคะ พริกแกงเขียวหวาน แล้วก็มะเขือค่ะ ไปค่ะ เราไปดูกัน ขั้นตอนนะคะ ผัดพริกแกงค่ะ ใส่น้ำมันไปเลยนะคะ พอให้หอมๆแล้วก็เราเราก็ใส่หมูติดมันลงไปนะคะ ผัดนะคะ นี่นะคะ หมูติดมันเทลงไปค่ะ ผัดเข้าไปเลย ผัดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่หัวกะทิทีหลังเนาะ หมูสุกแล้วนะคะ เราผัดเข้าที่และปรุงเครื่อง ผงนัวนะคะ น้ำปลานะคะ แมกกาเชฟนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ ตัดลงไปนะคะ แล้วก็มาใส่หัวกะทิผัดไปเลยนะคะ อันนี้คือกะทิสำเร็จแล้วนะคะ ผัดเข้าไปค่ะ ทุกวันนี้มันสะดวกสบายเนาะ เพราะว่าอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องอย่างพริกแกงก็คือไม่ต้องตำนะคะ ก็จะมีสำเร็จรูปก็ยี่ห้อนี้ก็คือโอเคนะ อย่างกะทิก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะว่ามีมีหลายยี่ห้อนะคะ นี่ค่ะ ผัดเข้าไปนะคะ ประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ เข้าที่แล้วเราก็ใส่มะพร้าวเข้าไปอีก แล้วก็ใส่มะเขือเข้าไปนะคะ เดือดแล้วเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ เทลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ นี่เลยมีประโยชน์มากมายนะคะสำหรับมะเขือพวงใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สัก สองสาม นาที แล้วก็จะมาใส่ใบโหระพานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ใบโหระพาเข้าไปเลยค่ะ ใบโหระพานะคะ จุกๆนะคะ ใบโหระพาใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นไงน่ากินใช่ไหมล่ะ ทำตามได้นะคะ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่ก็กินไปทั้งวัน ก็เสิร์ฟไปเลยสิคะทั้งวันนะคะสำหรับแกงเขียวหวานนะคะ ไปค่ะจวดๆจ้า